รายงานผลการดำเนินงานโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาจรรยาบรรณวิชาชีพผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา มีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการจำนวนสองโรงเรียนคือโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์และโรงเรียนพระธาตุขามแก่นพิทยาลัยดำเนินการเข้าร่วมพัฒนาจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษาในรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพร่วมกับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาโดยไม่ประสงค์รับเงินอุดหนุนแต่ประสงค์ขอรับการสนับสนุนทางวิชาการดำเนินกิจกรรมสองลักษณะคือ หนึ่ง การศึกษาบทเรียนออนไลน์เกี่ยวกับจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษาของคุรุสภา และ สอง พัฒนาจรรยาบรรณวิชาชีพผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการดำเนินงานในระบบออนไลน์พบว่าร้อยละหนึ่งร้อยของครูผู้เข้าร่วมโครงการได้ศึกษาบทเรียนออนไลน์เกี่ยวกับจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา มีการพัฒนาจรรยาบรรณวิชาชีพผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สาม วงรอบ และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการกำกับติดตามการดำเนินงานจากคณะกรรมการกำกับติดตามและประเมินผลภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยการร่วมศึกษาชั้นเรียน การสะท้อนผล การสัมภาษณ์ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และการให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อการพัฒนาในภาพรวม คณะกรรมการพบว่าผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ และครูทุกคนได้ดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย และนำมาพัฒนาผู้เรียนทุกกลุ่มสาระ มีการนำหลักจรรยาบรรณวิชาชีพเข้ามาเป็นจุดเน้นในการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ลงสู่การพัฒนาผู้เรียน มีการสังเกตพฤติกรรมของครูผู้สอนที่สะท้อนให้เห็นถึงหลักจรรยาบรรณวิชาชีพตามที่ได้กำหนดเป้าหมายไว้ และนำมาเป็นประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งในการสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ของครูสู่การพัฒนาผู้เรียนต่อไป การเข้าร่วมโครงการส่งผลต่อการพัฒนาครูและการพัฒนาสถานศึกษาอย่างไร มาฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกันค่ะ
สำหรับการเข้าร่วมโครงการนี้เป็นประโยชน์ต่อครูผู้สอนเป็นอย่างมาก เนื่องจากการเข้าร่วมศึกษาชั้นเรียนเสมือนกระจกสะท้อนที่ทำให้ครูได้เห็นพฤติกรรมของตนเองในห้องเรียนมากขึ้น เข้าใจตรงกันว่าพฤติกรรมหลายอย่างที่ครูได้แสดงออกในห้องเรียนนั้น เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน และเป็นสิ่งที่ดีตามจรรยาบรรณวิชาชีพ
ทำให้เราได้เข้าใจเข้าถึงถึงความจำเป็นในการที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงวิธีคิดวิธีทำนะคะของตนเองในการพัฒนาตนเองพัฒนาวิชาชีพผ่านขบวนการ พี แอล ซี ทำให้ได้รู้จุดเด่นจุดด้อยความสามารถในการปฏิบัติงานนะคะซึ่งส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้สู่ผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ
ผลที่เกิดนะคะก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางบวกนะคะรวมทั้งผู้บริหารและก็คณะครูนะคะในเรื่องของการพัฒนาและจรรยาบรรณวิชาชีพ และก็ที่สำคัญนะคะครูได้มีนวัตกรรมก็คือแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีความครอบคลุมในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนมากขึ้น ซึ่งก็ส่งผลให้ผู้เรียนนั้นได้พัฒนาแล้วก็ได้เติมเต็มได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มตามศักยภาพค่ะ
ผลจากการทำกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมนี้ คุณครูสามารถนำไปตอบประเด็นต่างๆในว พี เอ ที่ได้เสนอต่อผู้บริหารได้เป็นอย่างดีและน่าเชื่อถือ เพราะมีคณะกรรมการจากคุรุสภามาให้การรับรอง และที่สำคัญที่สุดเป็นการทำงานแค่ครั้งเดียว แต่สามารถนำผลที่ได้ไปตอบงานอื่นได้อย่างหลากหลาย
เพราะจรรยาบรรณวิชาชีพเปรียบเสมือนศีลธรรมของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในจรรยาบรรณทั้ง เก้า ข้อ มีทั้งข้อห้าม และข้อที่ต้องหรือควรปฏิบัติตน และประพฤติตน ทั้งนี้โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิทธิ์ ซึ่งเป็นหัวใจของการจัดการศึกษา จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างการรับรู้ ตระหนัก และร่วมมือในการปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพอย่างถูกต้องเหมาะสม ให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาอย่างชัดเจนและต่อเนื่องต่อไป